ครับ สวัสดีครับพวกเรา PERSES
เป็นไงมาร่วมงานวันนี้
โอ้
เรียกว่า Boys in the Rain จริง ๆ ครับผม
นี่ฮะดูสภาพผมครับผม
วันนี้มันมากครับผม หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเล่นเมื่อกี้มาก็เอาจริงๆเหมือนมาปลดปล่อยครับผมไปกับทุกคนก็สนุกมากครับ
วันนี้ก็มาโชว์เพลงใหม่ด้วย
ใช่ครับ
อ่าไหนพูดพูดถึงเพลงใหม่หน่อยสิไหนหลับหลับแล้วตื่น
จริงๆที่นี่ก็เป็นที่แรกเลยนะครับ ที่พวกเราเอาเพลงน่ารักน้อยลงหน่อยมาโชว์นะครับ ก็เป็นแบบว่า Special Stage เลยนะครับ แล้วก็เหมือนจริง ๆ วันวันก่อนหน้านี้พวกเราก็มีปล่อยเป็นแบบ teaser เบาๆ เป็นท่อนฮุกอะไรอย่างนี้ไปใช่ไหมครับ แล้วก็พอมาถึงวันนี้วันที่มาโชว์จริงๆ ทุกคนร้องได้แล้วนะครับสำหรับเพลงใหม่เรา แล้วก็รอบนี้เพลงนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบว่าพวกเรายังไม่เคยทำเลยนะครับเป็นเพลงที่แบบแนวน่ารักน่ารักเป็น feel เหมือนแบบบอกคนคนหนึ่งที่เราชอบแล้วก็แบบมันบอกเขาว่าเอ้ยแกช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยได้ไหมเพราะว่าแบบน่ารักจนเราแบบห่วงเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วแกน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเพลงประมาณนี้ครับผม
เพลงนี้เราปรับท่าเต้นให้แฟนๆสามารถเต้นตามตามได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ท่าเต้นหน่อยท่าเต้นเพลงนี้หน่อย
จริงๆ ถ้าเต้นเพลงนี้ก็มันจะคล้ายๆ original ครับ แต่ว่าเหมือนเราปรับให้มืออยู่บนแบบว่าบนตัวมากขึ้นจะได้แบบเห็นครึ่งตัวน่ารักน่ารักอะครับผม อยากเห็นไหมครับ อยากเห็นไหมฮะเดี๋ยวทำให้ดูได้นะครับโอเค
เดี๋ยวเราจะเต้น insert ตอนหลัง
ได้
ว่าน่ารักจริงๆอ่ะน่ารักลงหน่อยอ่ะให้ใครน่ารักลงหน่อย
ขอบคุณครับ แฟนคลับครับ ทุกคนเลยครับผมทุกคน
ถ้าให้เลือกสมาชิกในวงจะเลือกให้ใครน่ารักลงหน่อย
ห้าคนนี้เหรอ
ตอบตอบพร้อมกันตอบพร้อมกันหนึ่งสองสามปาล์ม
เลือกปาล์มเลือกปาล์ม
ผมเลือกปาล์มเพราะว่าเพราะว่าปาล์มเขาเป็นคนที่น่ารักครับเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแกน่ารักน้อยลงหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยเออใช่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 มีใครเลือกผมบ้างครับ
เราเลือกเราเลือก
ทำไมถึงเลือกผม
บักกี้เขาแบบว่าเขาเป็นเด็กสดใสครับผมเขาน่าแบบว่าใครๆที่ได้เห็นเขาน่าจะแบบอุ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้
อ่ะเลือกใคร
ก็เอาน้องปาล์มครับ
เหมือนกัน
เพราะปาล์มเป็นคนแบบน่ารักแบบเรี่ยราดเลยอ่ะ มันแบบทำอะไรมันก็แบบว่าน่ารักไปหมดเลยครับ แบบจะพูดจะแบบอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ น่ารักมากครับผม
จากลาให้ใคร
เปลี่ยนเป็นปาล์มได้ไหมครับ ผมรู้สึกว่าปาล์มเป็นคนที่ใช้คำว่าน่ารักได้สิ้นเปลืองมาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ว่าทำอะไรก็จะยิ้ม
ดีแต่ดี
ก็จะทำให้ทุกอย่างมันดูน่ารักดู soft ลงไปหมดเลยครับ ก็อยากให้เขาน่ารักน้อยลงหน่อย
อาปาปลาเพื่อนๆโหวตให้ว่าเราต้องน่ารักลงหน่อย
ถึงเวลาละ
ใช่ครับก็สำหรับผมผมเลือกพี่กิตครับเพราะว่าพี่กิตดูเป็นคนนิ่งๆแต่ที่จริงแล้วพี่กิตเขาแบบเป็นคนที่แบบน่ารักมากครับแบบเขาน่ารักจริงๆครับแบบ
เปิดนะ
เขาจะมีอีกมุมหนึ่งที่แบบเอ้ยอยู่ๆก็มาอย่างเงี้ยครับมันน่ารักดีครับ
ตอบดีมากตอบดีมาก
หวานอ่ะก็แบบว่าแต่ทุกคนก็น่ารักเท่าๆกันหมด
ครับผมครับ
อ่ะล่าสุดเพิ่งผ่านมากับอีเวนต์วันเกิดของคุณปาเป็นยังไงบ้างแฟนๆเอาของขวัญมาให้เต็มเลย
ก็ดีใจมากครับแล้วก็วันนั้นได้ร้องไห้ไปนิดนึงครับเหมือนแบบเราดีใจมากๆครับที่แบบแฟนคลับมาให้กำลังใจเราแล้วก็ไม่คิดว่าวันเกิดจะมีคนมาเยอะขนาดนั้นนะครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็บอกแฟนคลับนะครับว่าเดี๋ยวปีหน้า ยี่สิบเอ็ด เจอกันนะครับ
อ่าอ่าแต่ว่าในวันเกิดของคุณก็มีหนึ่งคนที่หายไปยังไงคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างอาการป่วยดีขึ้นยัง
ผมเอ่อจริงๆดีดีดีขึ้นแล้วครับ จริง ๆ ผมแค่อาการป่วยไม่ค่อยไม่ค่อยหนักมากครับ เป็นเหมือนแบบเป็นเป็นหวัดธรรมดานิดหน่อย แล้วก็เหมือนแบบว่า ก็ได้ได้กำลังใจจาก PERSES นี่แหละครับ เหมือนทุกคนส่งมาแบบว่าถามข่าวข่าวผมตลอดเลยแบบใน ไอ จี อะไรเงี้ยผมก็เห็นใน Twitter อะไรเงี้ยผมก็เห็นแบบเห็นข้อความจาก PERSES ทุกคนผมก็เออหายดีแล้วครับโควิดหายไปเลย
เสียใจไหมไม่ได้ไปงานวันเกิดเพื่อนรักเลยนะเค้กเต็มเลยนะของที่
เอ้ยผมเห็นแล้วเค้กน่ากินมากด้วย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็โทรมีแบบทุกคนก็โทรมาหาผมแบบว่า มาทวงคำอวยพร <laughs> แต่ผมนอนอยู่บ้านพอดีอะไรเงี้ยทุกคนก็โทรมาหา แล้วก็ได้ได้อยู่ในวันเกิดด้วยถึงแม้ว่าจะผ่านโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ
เขาวิดีโอคอลมาขอคำอวยพรแล้วเขากินเค้กโชว์หรือเปล่า
เกือบเกือบจะกินแล้วครับแต่ผมบอกว่าอย่าพึ่งเลยอย่าทำร้ายคนที่อยู่ทางบ้านเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ทั้งห้าหนุ่มฝากเพลงหน่อยวันที่สิบสี่นี้แล้ว เอ็ม วี จะออกแล้ว
ครับก็วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ วันพุธหน้านะครับ เวลา หกโมงเย็นนะครับ สามารถติดตาม เอ็ม วี ของพวกเราได้ที่ YouTube Channel Genius Underscore Official นะครับ ก็กดรอไว้เลยเขาดาวสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ เออ ครับผม
แล้วเราจะมีการปั่นเทรนหรือเปล่า
แน่นอนครับ ต้องมีการปั่นเพลงอยู่แล้ว
ใช่ครับส
Hashtag
สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับว่าแฮชแท็กจะเป็นยังไงช่วงที่ใกล้ๆปล่อยเพลงเดี๋ยวเราก็จะมาบอกให้ทุกคนรู้ว่าแบบเอ้ยให้ทุกคนเล่นแฮชแท็กนี้นะแล้วก็มาช่วยกันปั่นไปด้วยกันนะครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ